คนสุดท้ายค่ะ
ทีคนสุดท้ายนะตะกร้าขึ้นฮอตลอยแล้วกดเลย ทีคนสุดท้ายเด้อ ให้โลร้องก่อนได้ครับได้ครับอีกทีคนสุดท้ายก่อนผมจะ ปิดตะกร้าราคาโปรนี้ผมจะร้อง ร้องซื้อๆได้ร้องจบ เนี่ยเอานี่อะไรเนี่ย
ไม่ไม่เหมือนเขาสั่งมะขาม
ไม่เข้าใจ หรอ
อืม อืมเขาสั่งมะขามแต่ได้ไพร
อ๋อเดี๋ยวก็เคลมให้สิ ไม่เป็นไรเนี่ย เนาะ
ความเยือกเย็น
<laughs> ฮัลโหลร้อง ให้จบเพลงเด้เพียงก็เพราะไม่ใช่ผมร้องแค่ท่อนฮุกเป็นแค่นิดเดียวแหละไม่ได้ ฟังจนจบเพลงเยอะ รีบกดน้องจะได้สี่คนแย่งกันเร็วใช่อีกสี่คนเลยนะ รีบกดนะครับ อ่ะมีใครที่อยากยังอยากได้อยู่ไหมไม่งั้นผมปิดตะกร้าเลยนะ ผมปิดตะกร้านะ โอเคไหม โอเคเปล่าพี่กดเลยได้ขอบคุณครับพี่ยิง
ใครยังไม่ได้บ้างใครยังไม่ได้มีไหม ใครไม่ทันมีไหมจ๊ะ
กินต้มหมี่เป็นแต่แซ่บแท้ เมื่อไหร่บ่ หอมเนาะ
ไม่อยู่กับปรุงนึงได้
ก็มีอ่ะ
มันอันนี้อันวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกแซ่บเลย
อยากกินมีเพชรเห็นไหน
ฮะ
พี่วินนี่เฮ็ดแซ่บบ่
อืมมันปรุงมันมากแล้วแม่
ว่า
อืม
จักแหละ เขาจะว่าพี่วินนี่เฮ็ดแซ่บเลยเฮ็ดจังได
คนแล้วคนท้องใส่
ฮะ เอาอีหลี
แต่ว่ามันไม่มีแบบเป็นเนี้ยมันมีเป็นอะไรไม่รู้
เอาคนซื้อมาให้มันนั่นดิ
เออไม่จะเอาจะทำไอเอาเป็นแห้งใช่ไหม จะกินบอล่ะ
เอาเป็นน้ำเลยนะ
จะกินบอล่ะ
<laughs> กิน
ไม่เป็น
ย่านอ้วนเลย
ไม่ได้เป็นแห้งเด้อ
เอาเป็นน้ำด้วยนะ
เอาเอาใส่น้ำด้วยบอก
เฮ็ดคือพิล่ารสแปลกแปลกหมูดีลองกินเบิ่ง
เดี๋ยวต้มน้ำก่อน
พิมพ์นี่เอากินก่อนละไหม
ฮะ
เอากินก่อนละไหม
บอกว่าต้มน้ำก่อน
คู่นี้น่ารักขอบคุณครับ